ท่านประธานที่เคารพ ผมฉลาดขามช่วง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดร้อยเอ็ดเขตสองพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้ผมมีประเด็นที่ต้องหารือท่านประธาน เพื่อนำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นำไปแก้ไขต่อไป ผมได้รับการประสานงานจาก นายสุพจน์ศิริแว่น นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลผักแว่น อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดว่า ต้องการให้กรมชลประทาน ขุดลอกประตูระบายน้ำ หน้าฝายวังยาง และขุดร่องรำรางระบายน้ำ เพื่อเติมน้ำในกุดเชียงสา สอง ต้องการให้กรมชลประทาน ก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า จากกุดเชียงสา นำน้ำส่งไปยังคลองส่งน้ำสายสี่ และ คลองส่งน้ำสายสอง เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ภัยแล้งของพี่น้องประชาชน และ ต่อไปขอให้กรมชลประทาน ขยายคลองส่งน้ำ โดยนำน้ำจากฝายร้อยเอ็ด ซึ่งเจอน้ำท่วมและภัยแล้งเป็นประจำนี่ แต่สองฝั่ง ฝายร้อยเอ็ดนั้นไม่มีคลองส่งน้ำที่เพียงพอ จึงขอให้กรมชลประทาน สร้างและขยายคลองส่งน้ำ ไปยังพื้นที่เกษตรกรของพี่น้องอำเภอเชียงขวัญ อำเภอธวัชบุรี อำเภอโพชัย เพื่อให้พี่น้องนำน้ำใช้ในการเกษตรต่อไป สาม ขอให้กรมชลประทานขุดลอกบุ่งเชียงขวัญ บุ่งไข่นก อำเภอเชียงขวัญ ขุดลอกบึงจิว อ่างธวัชชัย อำเภอธวัชบุรีและขุดลอกแก้มลิงข้างโรงเรียนบ้านท่าเสียว ตำบลศาสตร์อำเภอโพชัย และสุดท้ายขุดลอกอ่างคำตุ บ้านภูเขาทอง อำเภอโพชัย ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับท่านต่อไปครับ